ลืมไปว่าพุทธังสรณังคัจฉามิ
แม่แกงมาก จะเอาผมที่ไหนไปเป่าละโยมเพื่อน สู้ๆนะหลวงพี่ สู้กับโยมอ่ะ อย่างน้อยก็เอาไปใช้เป่าจีวรได้นะ เผื่อฝนตกนะช่วงนี้ฝนตกด้วย จีวรเปียก